สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ ผมนายธกรคนชอบเล่า เอาล่ะครับเราก็ไปต่อกันกับจอมอาคมของพี่ผู้ใหญ่บ้านพระลอชลอจำศรีกันต่อครับ เดินทางกันต่อครับณหมู่บ้านหนองซ้อนรักณที่นั่นมีตาหลานคู่หนึ่งได้อาศัยอยู่ร่วมกันผู้เป็นตามีนามว่าแป๊ะหลานชื่อพลซึ่งตาแป๊ะผู้นี้แกมีอาชีพเป็นสัปเหร่อผู้คอยจัดแจงกับศพเหล่าชาวบ้านให้สำเร็จเสร็จสิ้นดีในการอำลาเหล่าญาติตาแป๊ะรับเป็นธุระไม่ว่าจะเผาหรือฝังซึ่งการเผานั้นก็จะเพิ่มขั้นตอนด้วยเพราะสมัยนั้นยังไม่มีเมรุเผาการฝังจะเป็นการง่ายกว่า และเจ้าหลานพลที่อาศัยอยู่ด้วยนั้นความจริงก็ไม่ใช่หลานแท้ๆของตาแป๊ะเพราะว่าเจ้าพลคือหลานที่แกเก็บเอามาเลี้ยงตาแป๊ะเก็บพลมาเลี้ยงตั้งแต่เล็กแบบบอกไม่รู้ว่าสาวใดใจแตกได้คลอดไอ้พลทิ้งเอาไว้แล้วก็นำไปทิ้งไว้ในป่าช้าแล้วก็พอดีวันนั้นตาแป๊ะได้ยินเสียงเด็กร้องดังมาไม่รอช้าแกรีบก้าวตามไปยังต้นเสียงแกจึงได้พบได้เจอเจอไอ้เจ้าพลเด็กน้อยแบบบอกผู้น่ารักและก็แสนอาภัพจึงได้เก็บเอามาเลี้ยง และในช่วงเวลาที่ได้อยู่เลี้ยงดูกันมาตาแป๊ะสัปเหร่อก็ได้ถ่ายทอดสอนวิชาการเป็นสัปเหร่อให้แก่ไอ้เจ้าพลเพื่อให้ได้มีวิชาติดตัว ยามภายในหมู่บ้านมีการสูญเสียมีศพคนตายตาแป๊ะก็จะพาไอ้เจ้าพลไปด้วยตลอดสอนทุกอย่างที่แกมีให้ไอ้เจ้าพลได้เรียนรู้ กระทั่งวันเวลาเลยล่วงผ่านมาไอ้เจ้าพลเติบใหญ่ขึ้นพลรับหน้าที่เป็นสัปเหร่อเต็มตัวซึ่งเจ้าพลก็ทำหน้าที่สัปเหร่อแทนได้อย่างเต็มภาคภูมิขณะตาแป๊ะนั้นแน่นอนแก่เฒ่าก็วางมือสองตาหลานร่วมอยู่กันมาอย่างมีความสุข จนวันหนึ่งตาแป๊ะนั่งคุยอยู่กับไอ้เจ้าพล พลเอ้ยจำไว้นะลูกว่าสัปเหร่ออย่างพวกเราน่ะเวลาตายสั่งลูกสั่งหลานไว้เลยนะว่าห้ามเผาเป็นเด็ดขาดได้ฟังพลมองจ้องหน้าผู้เป็นตาตามความเข้าใจแล้วเอ่ยถามทำไมล่ะครับทำไมถึงห้ามเผาล่ะครับตาตาแป๊ะพยักหน้ายิ้มให้แล้วบอกตอบให้ฟัง ก็การที่พวกเราได้เผาศพกันมามากมายนั่นแหละการทำเช่นนั้นหมายความว่าเราได้เก็บเอาความร้อนที่เราเผาพวกเขาไปมาใส่ที่เราแทนเผาไปคนหนึ่งก็เก็บไว้หนึ่งครั้งสิบเผาก็สิบครั้งก่อนที่เราจะเก็บเศษกระดูกคนตายหลังเผาเสร็จเราก็ต้องดับพิษไฟทุกครั้งนั่นเองเราดับพิษไฟให้ผู้อื่นเขาแล้วเราก็ต้องรับพิษร้อนนั้นแทนเขาตลอดและนั่นเองสัปเหร่ออย่างเราผีจึงได้กลัวเพราะพวกเราไม่ได้สะสมเพียงความร้อนในการเผาพวกเขาสิ่งที่มีติดมาด้วยคือพลังอำนาจพลังอำนาจของคนตายที่เราเผาเข้าไปมาอยู่ที่ตัวเราสำหรับเราภูตผีพวกเราจึงได้ดูหน้าเกรงขามก็ถือได้ว่าส่วนที่ได้รับมาเป็นส่วนดี แต่ในส่วนที่ร้ายก็คือตอนเวลาพวกเราตายจากโลกนี้นี่แหละหากอาชีพอย่างเราโดนเผาก็จะรับความร้อนขึ้นเป็นสองเท่าหรือไม่ก็หลายเท่าตั้งแต่ครั้งโบราณนานมาสัปเหร่อตายจึงได้นำไปฝังกันเพื่อไม่ให้อาชีพอย่างพวกเราต้องรับความทุกข์ทรมานพลได้ฟังทำสีหน้าครุ่นคิด แล้วก็บอกว่าหากเป็นแบบที่ตาว่ามาเราก็เลิกเป็นสัปเหร่อสิครับตายไปจะได้ไม่ต้องไปร้อนทรมานแต่แป๊ะได้ฟังหลานชายบอกมาแบบนั้นทำตาโต อุบะไอ้นี่พูดไม่คิดถ้าเลิกเป็นสัปเหร่อและเวลามีคนตายพวกเขาจะทำยังไงกันจะมีสักกี่คนที่อยากเป็นสัปเหร่อเหรออีกอย่างหนึ่งนะสำคัญมากเลยถ้าเราเลิกเป็นสัปเหร่อแล้วจะทำอะไรกินเราเลือกเดินเส้นทางสายนี้มาแล้วก็ต้องเอาให้มันสุดเข้าใจไหมพลพยักหน้าเข้าใจ แล้วก็เอ่ยถามต่อ เอ๊ะแต่ที่ตาพูดบอกมาแบบนี้เหมือนจะเป็นลางนะครับคล้ายคำพูดเหมือนจะลาตายได้ฟังแต่แป๊ะยิ้มให้หลานพลแล้วบอกว่า ก็ชีวิตคนเราน่ะมันไม่แน่นอนจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ได้แต่ก็เพียงบอกเองเอาไว้ก่อนหากไม่บอกวันนี้ก็ไม่รู้ว่าวันหน้าจะมีโอกาสบอกหรือเปล่าแค่เผื่อไว้เผื่อพูดบอกจบแกก็ปลีกตัวเข้าสู่กระท่อมขณะพลนั้นไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่าเป็นคำพูดสอนจากแก แล้วต่อมาในเวลาค่ำคืน เสียงบรรดาน้องหมารำด็อกพากันเห่าหอนพวกมันพากันเห่าหอนนานเนิ่นอยู่เป็นพักพลที่นอนอยู่หน้ากระท่อมเอ่ยพูดขึ้นกับตัวเองอะไรกันยังไม่ถึงเดือนสิบสองหอนอยู่ได้ใจร้อนละสิหมาเนาะหมาเอ๊ะหรือว่ามันเห็นผีแต่ไม่น่าจะใช่เพราะตาบอกว่าสัปเหร่ออย่างเราผีกลัวต้องไม่ใช่แน่ๆนอนต่อดีกว่าแต่ถ้าเป็นผีมาจริงๆเป็นผีผู้หญิงก็จะจับทำเมียซะเป็นผีผู้ชายก็จะเอาเป็นข้ารับใช้พลว่าจบก็นอนยิ้มหลับไป จนเวลาแห่งค่ำคืนได้ล่วงผ่านไปกระทั่งรุ่งเช้าเจ้าพลตื่นขึ้นมากว่าจะหุงหาอาหารเสร็จก็สายมากแล้วทว่าสายขนาดนี้ตาแป๊ะก็ยังไม่ตื่นออกมาซึ่งที่ผ่านมาพลตื่นขึ้นมาก็ต้องเห็นตาแป๊ะตื่นขึ้นมารออยู่ก่อนแล้วพลเดินเข้าสู่กระท่อมเพื่อไปปลุกตาแป๊ะให้มากินข้าวและเมื่อมือเจ้าพลสัมผัสโดนร่างตาแป๊ะพลก็ต้องสะดุ้งรู้สึกใจหายวาบเพราะร่างตาแป๊ะนั้นเย็นเฉียบตาแป๊ะนอนตัวแข็งทื่อน้ำตาพลไหลออกมาแบบไม่รู้ตัวตาตาจากผมไปทำไมและใครจะอยู่กับผมใครจะคอยสั่งสอนผม ตา พลโศกเศร้าเกินบรรยายร้องไห้กอดศพตาแป๊ะอยู่นานสองนานเป็นการสูญเสียที่ยากแก่การทำใจ แล้วต่อมาเมื่อตั้งสติหักห้ามใจได้จึงได้รีบไปแจ้งเรื่องให้ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านได้รับทราบรับรู้ในการจากไปของตาแป๊ะผู้เป็นตาพลรีบเข้าหมู่บ้านและไปแจ้งบอกว่าผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่ผมมีเรื่องร้ายมาแจ้งครับตอนนี้ตาแปะตาผมเสียแล้วครับผู้ใหญ่บ้านได้ฟังก็ตกใจอ๋อหอว่าไงนะสัปเหร่อแป๊ะแกสิ้นแล้วเหรอเป็นความจริงหรือว่าไอ้พล เจ้าพลพยักหน้าทางน้ำตาบอกยืนยันจริงครับตาสิ้นจากไปแล้วเมื่อคืนนี้เองครับผมเองก็เพิ่งได้ทราบมาตอนเช้าครับผู้ใหญ่บ้านพยักหน้าแล้วก็หันหน้าไปส่งเสียงร้องเรียกไอ้เจ้าเปียไอ้เปียเว้ยไอ้เปียมาหาข้าหน่อยไอ้เปียสิ้นเสียงผู้ใหญ่ร้องเรียกไปไอ้เจ้าเปียซึ่งเป็นหลานของแกที่พ่อแม่มันแยกทางกันแล้วก็นำไอ้เจ้าเปียมาฝากให้แกได้เลี้ยงดูและอยู่กับแกมาตั้งแต่เล็กจนบัดนี้สิบขวบก็ร้องตอบมาให้ได้ยินมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าลุงผู้ใหญ่ลุงผู้ใหญ่มีอะไรจะใช้เปียหรือจ้าผู้ใหญ่ก็บอกว่าเออนี่ไอ้เปียเองไปบอกผู้ช่วยโซกับผู้ช่วยเศร้าให้ไปบอกชาวบ้านทุกคนให้ตามข่าวไปที่กระท่อมท้ายป่าช้าของสัปเหร่อแปะนะข้าจะไปรออยู่ที่นั่นรีบไปเลยยังไม่ต้องถามอะไรได้เลยจ้าเปียจัดให้ไอ้เจ้าเปียรับปากรับคำแล้วก็รีบวิ่งไป จากนั้นผู้ใหญ่ก็หันหน้ามาหาไอ้เจ้าพลปะเรานำหน้าไปดูศพสัปเหร่อแป๊ะกันก่อนและผู้ใหญ่บ้านกับไอ้พลก็พากันตรงไปยังกระท่อมท้ายป่าช้า จากนั้นในเวลาต่อมาผู้ใหญ่บ้านกับพลพากันถึงกระท่อมได้ไม่นานนักผู้ช่วยโศกและผู้ช่วยเศร้าก็เดินนำพาเหล่าชาวบ้านตามมาพอพากันมาถึงได้ผู้ช่วยโศกเอ่ยถามผู้ใหญ่บ้านบอกให้ไอ้เป๊ไปตามผมและไอ้เศร้าไปตามชาวบ้านมาที่นี่ทำไมครับนั่นสินั่นสิหรือว่าสัปเหร่อแป๊ะจะแจกของดีเสียงชาวบ้านพูดจาตามมาผู้ใหญ่บ้านทำหน้าเป็นงานเป็นการแล้วบอกว่าข้าเรียกให้ไม่ได้รับทราบโดยทั่วกันว่าสัปเหร่อแป๊ะทันสิ้นแล้วและเมื่อต่างได้ยินได้ฟังดังนั้นผู้ช่วยศพผู้ช่วยเศร้าและเหล่าชาวบ้านพากันตกใจเกิดเสียงเอื้อเอิงเออสัปเหร่อแป๊ะไม่น่าอายุสั้น
จริงหรือนี่ไม่ได้เลยสัปเหร่อแป๊ะ
สัปเหร่อแป๊ะอยู่กับพวกเรามานานเหมือนขาดอะไรไปอย่างเลยตอนนี้ทุกคนพากันเศร้าโศกในการจากไปของสัปเหร่อแป๊ะ ข้าได้ดูสภาพศพของแกแล้วสาเหตุการจากไปของแกไม่มีร่องรอยการทำร้ายแต่อย่างใดผู้ใหญ่บ้านบอกอธิบายแล้วเราควรทำไงกันต่อล่ะครับพ่อผู้ใหญ่จะให้นำร่างสัปเหร่อแป๊ะไปเผาเลยไหมผู้ช่วยเศร้าถามขึ้นผู้ใหญ่บ้านยังไม่ทันจะบอกตอบอะไรไอ้เจ้าพลก็เอ่ยทักท้วงขึ้นเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนก่อนตายตาแกได้สั่งผมเอาไว้ว่าถ้าแกตายลงอย่าเผาร่างของแกครับได้ยินได้ฟังไอ้พลเอ่ยบอกมาแบบนั้นผู้ช่วยศกไม่เข้าใจเอ่ยถามเอาเฮ้ยแล้วแบบนี้ต้องทำยังไงกับศพสัปเหร่อแป๊ะแกล่ะแกได้สั่งอะไรเอาไว้ไหมไอ้พลก็รีบบอกอธิบายให้ฟังกัน ตาแกสั่งเอาไว้ว่าหากแกตายให้นำร่างแกไปฝังครับห้ามเผาเด็ดขาดเพราะตอนแกมีชีวิตอยู่ทั้งชีวิตแกเผาคนมาจนนับไม่ถ้วนครับผู้ช่วยโศกได้ฟังคำพลบอกมาหันหน้าหาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เข้าใจความหมายก็บอกว่าเอาล่ะก็เอาแบบที่ไอ้พลมันบอกเรามันนั่นแหละตอนมีชีวิตอยู่สัปเหร่อแป๊ะก็สั่งความดีแก่หมู่บ้านเรามาเยอะแยะแกสั่งไว้ยังไงก็แบบนั้นถือว่าช่วยตอบแทนให้แกเป็นครั้งสุดท้ายให้แกได้จากไปอย่างสงบเมื่อต่างได้ยินได้ฟังผู้ใหญ่เอ่ยพูดบอกทุกคนต่างเห็นด้วยเห็นดังนั้นผู้ใหญ่บอกว่าเอาล่ะในเมื่อเราจะช่วยกันฝังสัปเหร่อแป๊ะและเพื่อไม่ให้เป็นการอุจจาตาเขาว่าพวกเราควรไปหาตัดไม้แล้วมาเลื่อยทำเป็นโลงให้แกเถอะ และเมื่อเป็นอันสรุปได้ตามนั้นชาวบ้านหลายคนแยกย้ายกลับบ้านไปเพื่อไปนำเอาเครื่องมืออันได้แก่ขวานเลื่อยมีดและกบใส่ไม้เพื่อนำมาช่วยกันตัดต้นไม้และนำมาเลื่อยแบ่งออกเป็นกระดานแต่งมุมดีแล้วก็ประกอบขึ้นเป็นโลงศพใส่ร่างศพสัปเหร่อแป๊ะซึ่งในสมัยนั้นการจะสร้างโลงศพขึ้นมาก็ต้องร่วมแรงร่วมใจกันใช้แรงสองคนช่วยดึงใบเลื่อยด้านหัวท้าย ต่อมาเมื่อทุกอย่างถูกทำขึ้นเสร็จสิ้นเรียบร้อยดีแล้วจึงได้ช่วยกันนำร่างสัปเหร่อแป๊ะลงโลงไอ้พลน้ำตาคลอเบ้ามองร่างสัปเหร่อแป๊ะผู้เป็นตา ตาครับผมไม่เคยนึกเลยว่าผมจะเป็นผู้นำเอาตาลงโลงศพและต้องรับหน้าที่เป็นสัปเหร่อให้กับตา วิชาที่ตาได้สั่งได้สอนผมมาผมได้นำมาใช้กับตาแล้วครับ แล้วต่อมาหลังจากทุกอย่างจัดทำเรียบร้อยแล้วผู้ใหญ่บ้านก็เอ่ยถามไอ้พลได้เลิกนำเอาร่างสัปเหร่อแปะลงหลุมตอนไหนเจ้าพลยกข้อมือดูนาฬิกาแล้วก็บอกผู้ใหญ่ว่า ตอนนี้ได้เลิกแล้วครับเหล่าชาวบ้านช่วยกันนำโลงศพที่บรรจุร่างไร้วิญญาณของสัปเหร่อแปะลงหลุม ผ่านไปได้ไม่นานนักพิธีการฝังศพของสัปเหร่อแปะก็เสร็จสิ้นจากนั้นทุกคนแยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมันส่วนไอ้พลนั้นก็นั่งเศร้าอยู่หน้ากระท่อมที่เคยอยู่ร่วมกันมากับสัปเหร่อแปะผู้เป็นตาด้วยความเศร้าแล้วก็ถือได้ว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ได้รับหน้าที่สัปเหร่อแทนสัปเหร่อแปะผู้เป็นตาแบบเต็มตัว แล้วใครใดเล่าจะล่วงรู้ว่าการตายจากไปของสัปเหร่อแปะที่ผู้ตายจากไปต้องการให้ฝังร่างจะเป็นชนวนเหตุให้เหล่าผู้มีอาคมแก่กล้าไม่มากก็น้อยต้องการจะได้สัปเหร่อแปะมาเป็นบริวารและเนื่องด้วยว่าสัปเหร่อแปะนั้นถือได้ว่ามีพลังอำนาจอาถรรพ์ของอยู่ในตัวมากมายจนยากที่หมออาคมหลายคนจะต้านทานได้ และก็นั่นเองหากว่ามีหมออาคมคนใดสามารถกำราบปราบผีสัปเหร่อแปะลงได้ก็ย่อมจะต้องเป็นผู้มีมนต์อาคมแก่กล้าหาไม่แล้วหากอาคมมนต์ที่ตนเองมีไม่แข็งพอการจะเข้ามายุ่มย่ามกับผีสัปเหร่อแปะนั้นดูแล้วก็ไม่ต่างอะไรกับการเดินเข้าสู่ความตาย และค่ำคืนนี้นี่เองปรากฏร่างหมออาคมกะเหรี่ยงผู้หนึ่งย่ำเท้าก้าวเดินเข้าสู่ป่าช้าของหมู่บ้านหนองซ้อนรักแน่นอนเขามาเพื่อจะทำการสะกดผีสัปเหร่อแปะไปเป็นบริวาร หมออาคมชาวกะเหรี่ยงผู้นี้มีนามว่ามะอ่ำแล้วการมาป่าช้าของหมออาคมมะอ่ำไม่มีใครล่วงรู้ ตามจริงเขามาถึงป่าช้านานแล้วก่อนจะมืดจากนั้นก็เฝ้ารอเวลารอให้มืดค่ำลงก่อนจึงค่อยออกจากที่ซ่อน ท่ามกลางความมืดอันแสนวิเวกวงเวงของป่าช้า มะอ่ำกะเหรี่ยงอาคมตรงไปยังหลุมศพสัปเหร่อแปะพอก้าวไปถึงใกล้ได้ไม่รอช้าจัดเตรียมของทำพิธีมะอ่ำกะเหรี่ยงอาคมล้อมด้ายสายสิญจน์ขึ้นเป็นเขตวงอาคมจุดธูปจุดเทียนไว้เบื้องหน้าพร้อมกับด้ายสายสิญจน์อีกม้วนหนึ่งหนีบไว้ในมือพนมว่าบริกรรมคาถาเพื่อเรียกผีสัปเหร่อแปะให้ขึ้นมาแล้วต่อมาขณะมะอ่ำเร่งร่ายบริกรรมคาถาอยู่นั้น ปรากฏสายลมพัดแรงอู้เข้ามาติดตามมาด้วย เสียงน้องหมาพากันเห่าหอนมาเป็นระยะระยะบรรดาชาวบ้านที่อยู่ภายในหมู่บ้านได้ยินก็ต่างพากันแปลกใจ เอ๊ะทำไมคืนนี้หมามันหอนจังเลย
นั่นน่ะสิพี่เหมือนคืนที่สัปเหร่อแป๊ะจากไปเลยแหละ
หรือว่าคืนนี้จะมีคนตายอีก
ไม่รู้สิ ไม่น่าจะใช่ บ้านเราก็ไม่เห็นจะมีใครเจ็บป่วยนะ
ข้าว่าหมาอาจจะติดสัตว์ก็ได้นะขณะชาวบ้านพูดจากันที่ร้านขายของกลางหมู่บ้านก่อนจะแยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมันเพราะภายในใจลึกๆแล้วก็คิดว่าน่าจะเห็นผีนั่นแหละเลยพากันหอนซึ่งถือว่าเป็นสัญชาตญาณพื้นฐานของชาวบ้านป่าในการกลัวผีอยู่แล้ว เอาล่ะเราจะย้อนกลับไปภายในป่าช้ากันขณะอาจารย์มาอ่ำชาวกะเหรี่ยงนั่งหลับตาว่าบริกรรมคาถา ผ่านไปได้เพียงพักเดียวพลันณพื้นดินเบื้องหน้าตรงบริเวณหลุมฝังศพสัปเหร่อปะ ผืนดินบริเวณนั้นเกิดการระเบิดขึ้นดินแตกแยกกระจายเป็นหลุมลึกลงไปเผยให้เห็นโลงศพของสัปเหร่อแป๊ะเห็นดังนั้นมาอ่ำอาจารย์กระเหรี่ยงเป่าลมอาคมพ่วงพ่วงพลันทันใดต่อมาฝาโลงสัปเหร่อแป๊ะก็เปิดระเบิดออกบินขึ้นสู่ด้านบนโครม ฝาโลงกระแทกลงเผินแล้วร่างสัปเหร่อแป๊ะที่นอนนิ่งอยู่ในโลงก็เห็นเด่นชัดบัดนี้สัปเหร่อแป๊ะผู้สิ้นใจตายไปได้ลืมตาขึ้นมาด้วยดวงตาที่แดงราวถ่านไฟ ร่างผีสัปเหร่อแป๊ะค่อยๆลุกขึ้นมาจากโลงแล้วก็หันมองจ้องหน้ามาอ่ำอาจารย์ชาวกะเหรี่ยงแบบไม่พอใจจากนั้นก้าวเท้าเดินขึ้นมาจากหลุมสู่ด้านบนแล้วก็ไม่หยุดยืนอยู่เบื้องหน้านอกเขตด้ายสายสิญจน์มึงมาปลุกกูทำไมกูอยู่ของกูดีๆมาอ่ำอาจารย์กะเหรี่ยงลืมตาขึ้นจ้องมองผีสัปเหร่อแป๊ะดวงตาวาวแล้วบอกว่า
ลุกขึ้นมาจนได้สินะไอ้ที่ข้ามาหาเนี่ยก็เพราะอยากได้เจ้ามาเป็นผีบริวารของข้าเรื่องแค่นี้ไม่เห็นจะต้องถามเลย
ผีสัปเหร่อแป๊ะได้ฟังจ้องมองแนวแล้วบอกว่า
มึงก็ควรรู้ไว้ด้วยล่ะว่าการที่มึงมาปลุกกูและมึงแพ้มันมีค่าที่ต้องจ่ายแต่ของที่มึงต้องชดใช้ก็มีเพียงสิ่งเดียวนั่นก็คือชีวิตของมึงให้มึงมาเป็นขี้ข้ากู
อาจารย์มะอ่ำกะเหรี่ยงได้ฟังก็ยิ้มให้
เฮ้ยถ้าข้าไม่มีดีก็คงไม่มาและหากข้ามาก็แสดงว่าข้ามีดียังไงก็ปราบเจ้าได้
ผีสัปเหร่อแป๊ะสายหน้าตาแดง
คนชั่วมักมองเห็นกงจักรเป็นดอกบัวมองเห็นทางรกเป็นทางเตียนมองความดีเป็นชั่วเป็นผิดไม่ต่างอะไรกับเงาบัวใต้น้ำยากแก่การเยียวยาสั่งสอน คนแบบเจ้าเนี่ยนรกยังไม่อยากจะต้องการแต่แม้นรกจะไม่ต้องการข้าก็จะยัดเยียดให้เจ้าหลงสู่นรกในคืนนี้
มาอ่ำอาจารย์กะเหรี่ยงได้ฟังก็ทำหน้าบุยไม่พอใจ
อุบะแบบนี้กูชอบดีนักแลปากแบบนี้แหละสัตว์ดีและในเมื่อกูบอกดีๆมึงไม่ชอบมัวแต่มาสั่งมาสอนกูหิวเออกูจะไม่เสียเวลาอดทนกับมึง
ว่าจบมาอ่ำอาจารย์กะเหรี่ยงก็โยนด้ายสายสิญจน์ที่อยู่ในมือใส่ผีสัปเหร่อปะแล้วนั่นเองเมื่อร่างต้องด้ายสายสิญจน์อาจารย์มาอ่ำ
โอ้โห
ผีสัปเหร่อแป๊ะร้องลั่นจากนั้นดิ้นทุรนทุรายอาจารย์มาอ่ำกะเหรี่ยงมองดูผลงานชอบอกชอบใจ
กูก็นึกว่าจะแน่ที่แท้ก็ไม่เท่าไรมามามาเป็นผีบริวารของกูให้กูใช้ซะโดยดี
ว่าจบมาอ่ำอาจารย์กะเหรี่ยงดึงด้ายสายสิญจน์ที่มัดรัดร่างผีสัปเหร่อแป๊ะเข้าหาเพื่อหมายดึงดวงวิญญาณเข้าสู่หุ่นที่ได้เตรียมไว้ทว่าเมื่อมาอ่ำกะเหรี่ยงดึงด้ายสายสิญจน์เข้ามาพลันนั้นเองเส้นด้ายสายสิญจน์ก็กลับมีเปลวไฟลุกพรึบขึ้นร่างผีสัปเหร่อแป๊ะไร้ซึ่งสิ่งพันธนาการได้รับอิสระมาอ่ำอาจารย์กะเหรี่ยงจ้องมองด้วยความตกใจ
เพลิงผีกูลืมไปเลยว่ามึงก็มีพลังกูจะดับเพลิงผีของมึงเสียเดี๋ยวนี้
ว่าแล้วก็เร่งร่ายบริกรรมคาถาดับไฟนรก
โอ้มึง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 
พลางหยิบขวดน้ำมนต์ขึ้นพนมแล้วเพียงครู่เมื่อว่าจบก็สะบัดหยาดหยดน้ำมนต์เข้าใส่ผีสัปเหร่อป๊ะ
มึงมึง นี่นะ
ทว่าแทนที่ผีสัปเหร่อแป๊ะโดนเข้าจะร่ำร้องเจ็บปวดด้วยความทรมานไม่ใช่กลับยืนนิ่งจ้องมองหน้าอาจารย์มะอ่ำแล้วก้าวเดินเข้าหา แล้วอาจารย์มะอ่ำก็ต้องสะดุ้งเมื่อเขตวงอาคมไม่สามารถกั้นไว้ได้มะอ่ำอาจารย์กะเหรี่ยงรีบดึงมีดหมอออกมามึงต้องเจอมีดหมอกูแล้วเมื่อว่าจบก็ก้าวเดินเข้าหาประจันหน้ากับผีสัปเหร่อป๊าจนเมื่อเข้าใกล้ได้ระยะทำการอาจารย์มะอ่ำก็ลงมือโดยการจ้วงแทงมีดหมอเข้าใส่ผีสัปเหร่อป๊าปลายมีดไม่ทันจะเข้าถึงผีสัปเหร่อแป๊ะใช้มือจับข้อมือห้ามไว้ได้แล้วก็ใช้อีกมือหนึ่งขวาหมับจับเข้าคออาจารย์มะอ่ำกะเหรี่ยง
เสร็จข้า
มะอ่ำอาจารย์กะเหรี่ยงพยายามดิ้นรนแต่ก็ไร้ผล ผีสัปเหร่อแป๊ะจ้องมองหน้าแล้วบอกว่า
เจ้าจงลงนรกเสียเถอะ
ว่าจบก็ออกแรงมือบีบคออาจารย์มะอ่ำเต็มที่เสียงดังกรอบทันทีนั้นอาจารย์มะอ่ำกะเหรี่ยงคอหักคาที่คามือดวงตาเหลือกเกือบถลนเลือดออกปากและจมูกมากมายบังเกิดภาพน่าเวทนา จากนั้นผีสัปเหร่อแป๊ะก้าวเดินลงลงกลับไปลงนอนนิ่งในโลงตามเดิมโดยก่อนจะหลับตาเอ่ยบอกว่า
นี่คือจุดจบคนชั่ว
จากนั้นหลับตาพลันต่อมาฝาโลงด้านบนก็ปลิวกลับลงไปปิดตามเดิมผืนดินที่ระเบิดแยกแตกออกก็คืนกลับกลบคืนสู่ที่เหมือนไม่มีการระเบิดไม่มีเหตุการณ์อะไรเคยเกิดขึ้น และค่ำคืนเดียวกันนั้นผีสัปเหร่อแป๊ะก็ได้ไปเข้าฝันไอ้เจ้าพล ในความฝันผีสัปเหร่อแป๊ะยืนอยู่หน้ากระท่อมแล้วก็ร้องเรียก
พลเอ้ยพลออกมาหาตาหน่อย
และเมื่อได้ยินเสียงเรียกพลก้าวออกมาจากภายในกระท่อมต่อมาไม่เห็นว่าใครมาเรียกก็อุทาน
ตา ตาตายไปแล้วนี่ครับ ตามาหาผมมีอะไรหรือครับ หรือว่ามีใครทำอะไรตา
ผีสัปเหร่อแป๊ะไม่ได้บอกตอบคำถามเพียงแต่บอกว่า
พลเอ้ยมีคนมาตายอยู่บริเวณหลุมฝังศพของตาพรุ่งนี้เช้าเจ้าพาผู้ใหญ่ไปดูด้วยล่ะและจะรู้เองและก็ห้ามไปคนเดียวล่ะใครไม่รู้อาจจะโยนความผิดให้แก่เจ้าได้
พูดบอกจบผีสัปเหร่อแป๊ะก็หันหลังให้และหายแวบไป ไอ้พลตกใจสะดุ้งตื่นหันซ้ายแลขวาเกิดความไม่แน่ใจ เราฝันไปหรือนี่ทำไมเหมือนจริงจัง นั่นสิพลตั้งสติค่อยๆคิดอ่าให้เวลาคิดขอเวลาไปจามต่อก่อนกว่าจะจบตอนนี้ได้จามไปไม่ต่ำกว่าร้อยครั้งอย่างไรแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วค่อยมาต่อกันครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามหรือหากว่าสะดวกไม่เดือดร้อนปุ่มขอบคุณก็กดได้ขอขอบคุณล่วงหน้ามากมายครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับฟังขอบคุณมากครับสวัสดีครับ